สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ เราจะมาแนะนำวิธีหาทองกันนะครับ วิธีนี้ง่ายมากครับ คือสำหรับสายที่แบบ เก็บเวลนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาไปแบบ ขุด เอา dark steel ไปขายหรือเอาไป หรือไปเก็บผักนะครับ คือส่วนมากคนจะนิยมกันก็คือ ขุด dark steel แล้วก็ไปขายเป็นทองนะครับ หรือไม่ก็เก็บผักไปขาย แล้วก็ลำนะครับ เอาไปขาย ส่วนมากก็จะทำกันอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกที่นึงก็คือห้องทองคำในจัตุรัสนะครับ ห้องทองคำจัตุรัสก็ ถ้าใครมีเวลาว่างก็ แนะนำนะครับ ก็คือ เวลาสร้างแบบพวกของแดงเนี่ยมัน ก็จำเป็น ในส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับการหาทองนะครับ ผมก็จะ หาพวก เนี่ยครับ พวกแหวนนะครับ หรือไม่ก็พวกเสื้อนะครับ ที่เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ไปตีบวกนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องมาขุดบ้างครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ ขึ้นของแดงเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่พอครับใช้ dark steel เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ เข้าสู่การหาทองเลยนะครับ ผมก็จะขายอยู่ประมาณ นี้นะครับ ก็คือ ชุดแบบนี้นะครับ ผมจะตีบวก6นะครับ หรือถ้าใครมีพวกหิน คูณอะ หินคูณแบบนี้ครับ หินสีเหลืองครับ แต่คือเป็น ขั้นสีเขียวอะไรแบบนี้ครับ ก็คือเอาไปบวกสี ไปบวกพวกชุดเขียวนะครับ มันก็จะแบบโอกาสติด 7-8 นะ คือ ถ้าโอกาสติด 7-8 เนี่ยมันจะได้แพงกว่า 48 ทองครับ ผมก็จะมาแนะนำให้ดู อ้าว อ๋อ อันนี้คือของที่ผมขายนะ ผมเพิ่งจะขายได้ ตกใจนึกว่าประวัติหาย อันนี้ผมก็คือขายได้เรื่อยๆนะ วันหนึ่ง มันก็บางวันก็ขายไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่า เราขายได้ทุกวันนะ แต่คือ ถ้าเกิดเราขายได้ทีนึงเนี่ย มันจะแบบ กดซื้อกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยเลย ก็จะค่อยๆกดนะครับ ดูประวัตินะครับ ผมก็จะทำพวกชุดเนี่ย พวกชุด แล้วก็พวกของพวกนี้ครับ พวกคัมภีร์ที่เอาไปใส่คัมภีร์นะครับ ก็ไปบวก3เหมือนกันนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณ 30-40 ทอง แล้วก็ที่เด็ดๆเลยผมจะเป็นพวกชุดพวกนี้มากกว่าครับพวกสร้อย ให้แนะนำนะครับให้ดูก่อน ถ้าเสื้อเสื้อขั้น2หรือเสื้อขั้น3เนี่ยอันไหนมันแพงกว่ากันนะครับ ก็ให้ไปมุ่งที่ตรงนั้นดีกว่านะครับ ถ้าสร้อยแพงเราก็ไป บวกสร้อย ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะอันนี้คือผมเพิ่งย้ายเซิร์ฟมาครับ ประมาณเกือบเดือนแล้ว ผมก็ ตีบวกขายเนี่ยได้ประมาณ 3,000 ทองนะเกือบนะครับ ก็มีขายอย่างอื่นด้วยแหละ ให้ดูนะครับ ส่วนมากผมจะขายเป็นบวก6นะ มันเป็นบางช่วงนะครับตลาดต้องคอยดูราคาครับบางทีราคาขึ้นครับ ช่วงสงครามเยอะเนี่ยขึ้นมากขึ้นเยอะมากครับ65 70ก็มีนะครับ ก็คือ70 60นะครับ ก็คืออยู่กับการตลาดด้วยนะครับสงครามช่วงนั้น ก็จะมีบางช่วงที่ตกต่ำไปถึง18นะครับแหวน ช่วงนี้ก็60นะครับ ส่วนราคาตกๆนี่มันจะแบบอยู่ประมาณกลางๆอาทิตย์ครับราคามันจะตกมากเพราะเหมือนคนมัน ไม่ค่อยมีใครซื้อด้วย แล้วก่อนวอเนี่ยเหมือนมันก่อนวอมันจะขึ้นมาอีกครับ60 65นะครับ65มันจะสำคัญอยู่ตรงบวก7บวก8นะครับ บวก7เนี่ยเซิร์ฟผมจะขายกันอยู่ที่450ทองนะครับ ถ้าบวก8เนี่ยผมขายไปที่550นะครับ ถ้าบวก7ติดนะ ก็คือได้ทองเลยครับดีแน่นอนครับขายขั้นต่ำสัก400ถ้าเป็นเซิร์ฟสงบอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเซิร์ฟที่มันสงบ เขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนมากผมจะขายบวก6นะครับถ้าเกิดติดบวก6นี่ผมก็ไม่บวกละ เพราะผมก็จะขายเลยเนี่ยบางทีขายได้80นะครับ มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยรองเท้านี่เหมือนจะแพงนะครับ ถุงมือนะครับผมก็50ทีก็45 50ครับ75ก็มีนะสร้อย บวก8สร้อยผมก็ มีหลายอันอยู่นะ บวก8 500นะครับขายไป500ครับหักภาษีเหลือ475แหวนนะครับนี่20ทองก็มีครับ มันขึ้นอยู่กับราคาช่วงนั้นด้วยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีหาทองเบื้องต้นนะครับ แต่จะมีอีกที่หนึ่งก็คือ สร้างตัวนี้นะครับ สร้างวัด คัมภีร์โบราณนะครับ สร้างแล้วก็ไปบวกครับบวกสัก3นะครับ3 4ก็ขายได้เหมือนกันครับ3 4สัก3 3ก็กำลังดีครับขายสัก30ทองอะไรประมาณนี้20ทองครับก็ขายได้เรื่อยๆนะตรงเนี้ย ตอนแรกผมก็ทำเป็นอันนี้เนี่ย แต่พอมาอยู่เซิร์ฟเนี้ยผมก็เลยเปลี่ยนนะครับเอามาตีบวกพวกนี้แทนนะครับของเขียว ของทีนี้ drop จากไหนก็ลง raid นะครับผมก็ส่วนมากก็ลง raid แล้วก็ ทำ quest รายวันนะครับมันก็จะ drop อยู่เหมือนกันครับ drop เยอะมากนะ drop เยอะมากๆครับ drop ง่ายด้วย ถ้ามันเยอะจัดก็ขายทิ้งครับอ่ะ หิน ตัวเนี้ยครับ มันใช้เยอะมากแน่นอนครับถ้าเกิดเราไม่ซื้อเก็บไว้เนี่ย มันจะเสียเปล่าในแต่ละวันนะครับ วิธีซื้อนะครับเราก็ไปที่ หมู่บ้านนะครับแล้วก็ไปที่พ่อค้าจิปาถะนะครับ ให้เข้ามาซื้อทุกวันนะครับตรงเนี้ย มันก็จะได้หินด้วย เพราะผมก็ซื้อทุกวันนะ มันก็เสียดายครับต้อง20อันก็บวกได้ เยอะอยู่นะเพราะบางทีมันบวกไม่ติดนะครับ มันแตกก็มีนะบางทีผมก็ แตกไปเยอะ แต่100,000นะครับติวนะบวกเนี่ย สมมติ100,000 dark steel นะครับ เราเอาไปขายเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่50ทองใช่ไหม แต่ผมใช้100,000 dark steel บวกเนี่ย ผมบวกได้เป็น10ชิ้นนะติดบวก6อ่ะ มันคุ้มกว่าเยอะนะครับส่วนมากผมก็จะเอาไปบวกขายดีกว่า อ่ะตรงนี้นะครับก็คือมาที่ item จิปาถะนะครับพ่อค้าของจิปาถะ แล้วก็ซื้อหินไว้นะครับ20วันหนึ่งจะได้20ก้อนนะครับ ก็ให้เข้ามาซื้อทุกวันนะครับตรงนี้ เพราะเราต้องมันมีความจำเป็นเหมือนกันนะครับ สีเขียวเนี่ย มันเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างครับ ก็สำหรับ สูตรผมก็ไม่ถือว่าเป็นสูตรครับ คือที่ผมหาทองก็ผมก็จะหาอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะผมหาทองซื้อพวกอะไรอ่ะ บางทีผมก็ซื้ออันนี้ไปนะ ซื้อขั้น2ขั้น3อะไรเนี่ย หรือไม่ก็ซื้อพวก ของอันเนี้ย นี่ครับที่เลื่อนขั้น พวกพลังฉีพลัง กายเลยนะครับ มันก็สำคัญนะครับทอง หรือไม่ก็เอาไปซื้อ dark steel ได้นะ ตอนนี้ผมก็เก็บ ผมจะต้องย้ายเซิร์ฟอีกแล้วนะครับก็จะไป หาเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งที่มัน เก็บเวลง่ายๆนะครับ สำหรับใครที่แบบสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เซตเก็บเวลนะครับผมก็ให้ดูก่อน อย่างนี้เคยมีคนคอมเมนต์นะครับ เซตเก็บเวลผม อันนี้จะเป็นเซตขุดผมนะ เซตขุดนะครับแนะนำให้มีได้หลายเซตนะอ้าว จอบผมหายไปแล้ว จอบผมหายไปแล้วตัวนี้จอบหายนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยน เซตขุด แล้วก็เซต เก็บเวลผมจะเซตนี้นะครับ เก็บเวลก็จะเป็นสัตว์แดง1ตัวนะครับ แล้วก็ใส่ EXP ตอนนี้ก็รอ EXP สีแดงนะครับ ตัวนี้ก็เป็น EXP เหมือนกันนะครับสีฟ้ากับสีแดง อันนี้ก็จะเป็นลดความเสียหายจาก monster นะครับ แล้วก็ EXP แล้วก็เพิ่มความเสียหายนะครับ จาก monster เพิ่มความเสียหายกับลดความเสียหายผมแนะนำให้ใส่บ้างนะครับ ก็ให้มันแบบ balance นิดหน่อยครับ มันจะได้แบบเคลียร์มอนแล้วก็โดนมอนตีน้อยลงด้วย ก็หรือว่าใครจะใส่เป็น EXP อย่างเดียวเลยก็ได้นะ แต่ บางทีผมไปฟาร์มแบบ มอนเวลสูงๆมันก็ช่วยได้ นิดหน่อยนิดหน่อยก็ยังดีครับ สำหรับเซตมันก็จะมีหลายเซตนะครับ เซต drop นะครับ เซต drop ก็คือเป็นพวก drop อะไรพวกนี้ drop โชคดีนะครับ ก็ใส่ก็ดีนะครับ อันนี้เป็นเซตเก็บ เกี่ยวก็จะ <laughs> เก็บเกี่ยวจะเป็นสัตว์เขียวอยู่ สัตว์ฟ้าไม่มีแล้ว เซตโจมตีก็จะเป็นพวกนี้ครับ อันนี้คือเอาไว้แบบโจมตีคนนะครับเซตโจมตีคน ก็จะเป็นพวก ผมจะเพิ่มให้ล้มนะครับแต่ คือมันไม่รู้จะใส่อะไรด้วย ถ้าใครแนะนำได้ก็คือดาบก็แนะนำมาได้นะครับผมก็ ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับก็อยากได้คำแนะนำได้หลายคนเหมือนกันครับ ผมก็จะมี HP ด้วยนะใส่ HP ด้วย แล้วก็เนี่ย stun HP เหมือนจะมั่วไหม เหมือนจะมั่วนะ ก็คือมีอะไรใส่ไปก่อนครับ อ่อนแรงนะครับของผมไม่ได้เซตโจมตีนะ ก็ อยู่ประมาณนี้ ตัวนี้เหมือนจะ ต้องเปลี่ยนนะเซต drop จะมี HP อยู่3ตัวนะครับ HP เอ้ยมีหลายตัวนะ4ตัว HP ก็มีอยู่4ตัวนะครับ ก็อยากได้ HP สีแดงเหมือนกัน เปลี่ยนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเซต ส่วนศิลาเก็บเวลก็ นี่ครับ เก็บศิลาเก็บเวลผมจะใส่ประมาณนี้ เพื่อเพิ่ม EXP นะครับ EXP EXP แล้วก็ EXP นะครับ ใส่ EXP 3 วงนะครับ แล้วก็ลดความ เสียหาย monster แล้วก็ลดนะครับแล้วก็ ลดแล้วก็เพิ่ม เพราะว่าผมเน้นลดดีกว่าไงเพราะผม ชอบลากด้วย แล้วรู้สึกว่า มอนมันตีแรง แล้วบางทีแบบ เราตีอยู่เนี่ย มอนตีแรงเนี่ยมันไม่ตายก็จริงนะ หรือเราไม่ตายก็จริงแต่คือแบบบางทีมีศัตรูมาเงี้ย เลือดเราก็ลดไปเยอะนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาได้นะครับถ้าผมตอบได้ผมก็ จะตอบเท่าที่ รู้มานะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ